สวัสดีครับ พี่ท่อไก่ป่านะครับ นี้พาเจ้าสามาต่อครับ คอยังดำอยู่เลยนะครับ ไถขนยังไม่เสร็จเลยนะครับ หางชายก็ ยังไม่ยังไม่โผล่เลยนะครับ แดดเริ่มร้อนแล้วนะครับ นี่ครับ วันนี้ได้ผลงานหนึ่งแต้มนะครับ นี่ครับ เป็นไก่ตัวเมียนะครับ เป็นไก่ตัวเมียนะครับ ก็ถือว่าเป็นแต้มที่ห้าของเขาแล้วนะครับ ปีที่แล้วก็ได้สี่แต้มนะครับ ปีนี้เพิ่งเอามาต่อครั้งแรก เมื่อวานก็ เอาตัวเมียไปต่อนะครับ ได้ ได้ตัวผู้ไก่หนุ่มนะครับหนึ่งตัววันนี้ วันนี้ก็เลย เอาเจ้าสามมาต่อนะครับ ใครที่ดูผ่านมานะครับ ถ้าเกิดยังไม่เห็นก็รบกวนไปดูย้อนหลังด้วยนะครับ แล้วก็ ชอบก็ติดตามนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ครับ แต้มแต้มที่ห้าของเขานะครับ ปีที่แล้วก็ต่อได้ตัวผู้สามตัวตัวเมียตัวหนึ่งนะครับ ปีนี้ก็เปิดฉากนะครับ เปิดฉากปีนี้ตัวเมียนะครับ ตัวเมีย ตัวแรกของฤดูนี้นะครับ เพิ่งใส่ขนอยู่นะครับ ก็เลยเอามาต่อ ลองเอามาต่อดูนะครับ แค่นี้นะครับแดดร้อนแล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ